สวัสดี นักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมา เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ คงจะ มาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ LAB นะครับทางด้านของ Electronics นะครับ เหมือนเคยนะครับ วันนี้จะเป็น LAB เกี่ยวกับอะไรดีฮะ วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ LAB การใช้เครื่อง นะครับเลเซอร์นะครับ CNC นะแต่ว่า คงจะเป็น พื้นฐานนะพื้นฐานการ ใช้งานของเครื่องก่อนนะครับ ใน LAB นี้นะฮะ ก็ จะเป็นการใช้ตัว Program นะ Program ซอฟต์แวร์ นะออกแบบนะอย่างเช่นวันนี้อาจารย์ ยกตัวอย่างก็คือเป็น โลโก้นะครับโลโก้ของ บริษัทนะ เอ ไอ เอส นะกับบริษัท ดี แท็ก นะครับ ก็เป็น สองบริษัทนะครับผู้ใหญ่ใจดีของ อาจารย์นะที่ช่วย พัฒนาในเรื่องของ LAB นะครับแล้วก็ให้การสนับสนุน นะครับ เพื่อพัฒนานะครับทางด้านของ Electronics นะครับ อย่างต่อเนื่องเลยนะ คราวนี้ ในส่วนของการใช้ ตัวเครื่องนะครับ CNC Laser นะครับ ก็ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับสักนิดหนึ่ง นะครับตัวเครื่องนะ ลักษณะของตัวเครื่องนะครับถ้านักศึกษาดูจาก จากรูปนะครับจากคลิปนะจากคลิปที่อาจารย์ ให้ดูอยู่เนี้ยนะครับก็จะเห็นว่า ตัวเครื่องเนี่ยนะครับ จะเป็น ลักษณะก็คือเป็นแบบ ยิงแบบเลเซอร์นะครับเลเซอร์นะครับก็จะมีการควบคุมเนี่ยนะครับหลักๆก็คือจะมีทั้งหมดก็คือสองแกน นะครับแกน x กับ แกน y นะครับส่วนแกน z เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะคือการปล่อยนะครับแสงนะครับเลเซอร์นะครับลงมานะครับถ้านักศึกษาดูจากตัวโลโก้นะครับโลโก้นะครับอันนี้จะเห็นว่านี้เป็น โลโก้ของ เอ เอส นะที่ยิงด้วยตัวเครื่องเลเซอร์นะก็จะเป็น ลายนะเหมือนกับรูปนะรูป ของบริษัท นะจริงๆก็คือ เอ เอส นะก็คือรูปนี้นะเพราะนั้นเวลาเราสเก็ตหรือว่ายิงมาด้วยตัวเครื่องเนี่ยนะเห็นว่าก็จะได้ออกมาเป็นลายนะเหมือนกัน นะมันก็จะมีความ สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นะ ส่วน ดี แท็ก ก็เหมือนกันนะอันนี้เป็นโลโก้ของ ดี แท็ก นะอันนี้ก็คือสเก็ตนะจากตัวซอฟต์แวร์นะแล้วก็ยิงออกมานะที่จริงตัว Program เนี่ยในการออกแบบนะเกี่ยวกับพวก ลวดลายหรือว่า ลายเส้นต่างๆหรือจะเป็นโลโก้เป็นตัวการ์ตูนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ เอามาใช้เครื่องนี้นะครับสามารถยิงได้ นะ คราวนี้ วันนี้นะครับอย่างที่บอกก็คือ ตัว Program หรือว่าตัวซอฟต์แวร์นะที่อาจารย์จะมาแนะนำนะเพราะว่าที่จริงเนี่ยมันเป็น LAB นะที่เกี่ยวกับ ในทางด้านของปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นก็ต้อง หัดใช้ตัวเครื่องให้เป็น นะ มาดูส่วนของซอฟต์แวร์ก่อนนะ ซอฟต์แวร์เนี่ย นะตัวนี้นะใน LAB เนี่ยของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ใช้เป็นตัว Laser นะ GRBL นะตัวนี้ฮะก็ เปิดนะครับ double click เปิดขึ้นมานะ เปิดขึ้นมาละนะ อาจารย์ หนึ่งนะ อาจารย์เปิดขึ้นมาละนะครับนี้เป็นตัวซอฟต์แวร์ นะ เห็นว่า ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับ หลังจากที่เรา run ตัว Program ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ จะมีตัวเมนูนะครับให้เราใช้งาน นะตัวนี้เป็นตัว LaserGRBL นะครับ ก็จะมีส่วนของการเชื่อมต่อนะ Connect นะ ตัวเครื่องเนี่ยเชื่อมต่อผ่าน พอร์ตก็คือเป็น ยู เอส บี นะผ่านพอร์ต ยู เอส บี นะเวลาเรา ที่จะ ควบคุมนะการใช้งานของมันเนี่ยนะ มีพอร์ตนะ ให้ใช้เนี่ยนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับอาจารย์ติดตั้งก็คือ Driver ลงไปแล้วเนี่ยเห็นว่ามันก็จะ connect นะผ่านก็คือเป็นตัว คอม สาม นะ คอม สาม นะ คอม สาม ส่วน baud rate เนี่ย ใน lab ที่อาจารย์ใช้นะครับเชื่อมต่อกับตัวเครื่องเนี่ยจะใช้ baud rate เนี่ยประมาณ เก้าพันหกร้อย นะ เก้าพันหกร้อย นะเพราะฉะนั้น เวลาเริ่มใช้งานนะครับนักศึกษาก็ ทำการ connect connect ได้เลยนะเห็นว่าตอนนี้ มันก็จะขึ้นสถานะโชว์ตรงนี้ว่าเป็นแบบ connect ละนะตามรูป โอเคนะฮะ ส่วน การใช้นะครับ ยกอย่างเช่น ถ้าเราจะทำการยิง นับ ลายนับ โลโก้นะครับอย่างเช่นอาจารย์จะยิงของ ดี แท็ก นะ ดี แท็ก เนี่ยนะรูปเนี้ย นะถามว่าจริงๆเนี่ยเวลาเราดึงมาเนี่ยเราสามารถที่จะทำการ ทำไมฮะ ดึงไฟล์ นะดึงไฟล์ก็จะมีส่วนของตัว Open File ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะนักศึกษาก็ทำการคลิกนะ Open นะครับ อย่าลืมนะเวลาเราใช้จริงๆเนี่ยครับถ้านักศึกษาได้ลง lab จริงๆเนี่ยนักศึกษาก็ทำไมฮะ ทำการเลือก COM port ตรงนี้ก่อนนะครับ อย่างตอนนี้เครื่องที่อาจารย์ทดสอบอยู่เนี่ยอาจารย์ใช้ คอม สามนะครับ baud rate นะครับใช้ เก้าพันหกร้อย อย่าลืมนะครับตรงนี้นะแล้วก็ connect นะครับถ้า connect แล้วก็เห็นว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรา connect นะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่านักศึกษาสังเกตตรงด้านล่างตรงนี้ฮะ มันจะเปลี่ยนสี นะ แสดงว่าตอนนี้มันทำการ connect ละ นะเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าอาจารย์ disconnect เห็นว่าแถบสีตรงนี้นะจะหายไป เห็นไหมฮะแสดงว่าเครื่องไม่ได้พร้อมใช้งาน นะเพราะฉะนั้นถ้าทำการเลือกทุกอย่างนะเรียบร้อยแล้วให้ทำการคลิก connect นะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น สีเขียว นะตามรูป นะ เพราะฉะนั้น เวลาใช้เนี่ยนะครับตามหลักจริงๆเนี่ยนะครับก่อนที่จะใช้งานเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก่อนที่นักศึกษาจะทำการ connect เนี่ยนะครับ ตัวเครื่องนะครับ จะต้องเซตก็คือแกนให้ให้ให้เรียบร้อยก่อน นะยกอย่างเช่นถ้าสมมติอาจารย์จะเซตนะครับตอนนี้อาจารย์ disconnect อยู่นะฮะ อาจารย์ กำหนดนะครับเซตแกนนิดนึงนะครับ เลื่อนไป นะครับอาจารย์เลื่อนนะครับแกน x นะแกน y นะเรียบร้อยละนะพอเสร็จแล้วเนี่ย อาจารย์ก็ทำการคลิก connect นะเชื่อมต่อเพราะฉะนั้นณตอนนี้ ตัวเครื่องเนี่ยมันจะจำตำแหน่ง นะครับและเรียกตำแหน่งนี้ว่าเป็น x ศูนย์ นะครับ y ศูนย์ นะครับก็คือมันก็จะเซตเอาไว้ นะ โอเคไหมถ้าถ้าดูจากรูปก็คือตรงนี้นะที่ได้นะเพราะฉะนั้นมันจะจำจุดนี้เป็นจุดสตาร์ทเริ่มต้นของมัน นะ ก็คือ จุดเนี้ยที่เราเขียนว่าเป็น set zero point ตัวนี้ครับ ถ้าอาจารย์คลิกนะมันก็จะคลิกว่าเป็น จี เก้าสิบสอง นะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ วาย ศูนย์ เห็นไหมฮะ ตามรูป แต่ถ้าสมมติเราย้ายตำแหน่งแล้วเราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งตรงนี้ได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับ ถ้านักศึกษาเลื่อนมาแล้วนักศึกษาสามารถกำหนดนะให้มันเป็น x ศูนย์ y ศูนย์ ได้ ก็คือเอาง่ายๆคือมันคือจุด start จุดเริ่มต้นนะถ้าดูจากจากรูปนี้ นะ โอเคนะ คราวนี้การเชื่อมต่อเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างขึ้นหมดแล้ว นะครับ ตัว เอฟ ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็คือเซตปกตินะ เดี๋ยวเวลาลง lab เดี๋ยวคงจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านนะครับ ทางด้านขวาเนี่ยนะครับ ฟังก์ชันนี้คือเป็น step เห็นว่าตอนนี้มันอยู่ที่ หกสิบครับ ที่จริงเนี่ยมันสำคัญนะฮะ เพราะเวลานักศึกษาเริ่มใช้เนี่ย ให้นักศึกษาเนี่ยปรับไปอยู่ที่ step ก็คือให้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ก่อน นะความหมายของมันคืออะไรครับ step ตัวนี้เท่ากับ หนึ่ง หมายความว่าปุ่มทุกปุ่มเนี่ยที่นักศึกษาเห็นอยู่เนี่ยนะ ทั้งหมดเนี่ยก็คือมี แปด ปุ่มนะตรงกลางด้วยนะก็คือ home เนี่ยก็คือมี เก้าเนี่ยนะครับเวลาที่นักศึกษาคลิก ปุ่มแต่ละปุ่มหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะทำการเคลื่อนตำแหน่งก็คือ move ตำแหน่งมอเตอร์เนี่ยไปก็คือหนึ่ง step แต่ถ้าเกิดนักศึกษาเลื่อนมาสมมติเป็น สี่สิบ สมมติฮะสี่สิบ step นักศึกษากดหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะ move ไป สี่สิบ step นะ เพราะนั้น ถ้ากำหนดไม่ดีหรือว่า ใช้เครื่องนะครับกำหนดค่าตรงนี้ไม่ถูกเนี่ยนะครับปัญหาเกิดก็คือว่ามันอาจจะไปแกน x แกน y เนี่ยอาจจะไปชนก็คือสุดตำแหน่งแล้วเนี่ยเครื่องไม่หยุดนะเพราะนั้น มัน ควรที่จะต้องกำหนดเริ่มต้นเนี่ยก็คือให้เป็นหนึ่งไว้ก่อน อย่างน้อยถ้าเกิดเราไปคลิกรัวๆๆอย่างเงี้ยนะครับก็คือ กดปุ่มตัวเนี้ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหา โอเคนะพอถ้าเกิดไปเซตไว้เยอะๆ สมมตินะฮะ maximum เลย สองร้อยเนี่ยกดหนึ่งครั้งนี่คือไป สองร้อย step นะฮะ วิ่งเกือบสุดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยนักศึกษาต้องต้องดูด้วยนะครับเข้ามาปุ๊บหรือว่าทดลองแลบปุ๊บซอฟต์แวร์เนี่ยปรับให้เป็น หนึ่ง ก่อน โอเคไหมฮะ ตรงนี้นะผ่านนะ ส่วนของตัวเมนูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว reset นะครับคือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับก็คือกดตัว reset นะครับตรงนี้ก็คือเป็นแบบ unlock นะครับ โอเคนะตอนนี้เดี๋ยวเวลาใช้เดี๋ยวค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้คือดู เมนูหลักๆนะครับที่ที่เราควรจะรู้จักไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นพอเรา connect เสร็จทุกอย่างกำหนดเสร็จนะครับ set x ศูนย์ y ศูนย์ เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการเลือกนะก็คือเลือกในเรื่องของไฟล์ นะก็กดนะ open นะไฟล์ในที่นี้ก็แล้วแต่นะฮะจะเป็นไฟล์รูปไฟล์อะไรก็ได้นะครับหรือว่าเป็นไฟล์ที่เราทำการออกแบบสเก็ตนะมาเองก็ได้นะเป็นลายนะแต่ในที่นี้อาจารย์ขอเลือกเป็น ตัวโลโก้นะอย่างเช่นอาจารย์เลือกโลโก้ก็คือ เอ ไอ เอส ละกันนะสมมตินะฮะอาจารย์ก็ Open นะ เสร็จแล้วเนี่ย พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะทำการเลือกนะครับรูปแบบ นะก็คือเป็นค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับรูปแบบการยิงของเลเซอร์นะครับอย่างเช่น ส่วนใหญ่อาจารย์จะใช้เป็น resize ตรงนี้นะครับจะเลือกเป็นแบบ smooth smooth ก็คือลายเส้นตรงนี้ครับมันจะมนก็คือมันจะเป็นเส้นสวย นะถ้าเกิดเราไม่เลือกเป็นแบบ smooth นะครับเป็นแบบ shape ตัวนี้ครับมันก็จะเป็นแบบหยักๆนิดนึง นะเพราะนั้นอันนี้เลือกไว้เป็นแบบ smooth ละกันโอเคนะฮะ ส่วนส่วนอื่นนะครับที่เป็นแบบตัวนี้ก็เลือกเป็นแบบ simple นะครับ average นะครับเก่งค่า bright นะครับ constant นะครับหรือว่าจะเป็นอ่า contrast นะครับ contrast นะครับ ก็ กำหนดไว้นะครับตามนี้นะครับที่ที่ตัวซอฟต์แวร์มันเช็คเอาไว้ให้เรา นะเพราะฉะนั้นค่าของไว้นะคลิปตัวนี้ก็แล้วแต่นะก็กำหนดก็คืออยากกำหนดนะครับรูปแบบขนาดไหนนะครับ เส้นสวยนะครับก็คือปรับจนกว่าเราโอเคครับ ถ้าทุกอย่างโอเคก็ เราก็ ไปกำหนดส่วนอื่นต่อ นะ เป็น black white นะครับก็แล้วแต่นะอันนี้ก็ เวลาเราใช้งานเดี๋ยวค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่งนะให้ให้มันเหมาะกับรูปที่เราออกแบบมา โอเคนะฮะ ในส่วนของตัว conversion เนี่ยนะครับ ตัวนี้อาจารย์จะใช้เป็นตัวกำหนดก็คือเป็นแบบเวกเตอร์นะจริงๆมันมีหลายแบบนะเป็นแบบ line to line นะครับก็คือจะเป็นแบบเส้นอย่างนี้มันก็จะยิงโหเยอะเลยนะฮะนี้ก็เป็นแบบหนึ่งบิตนะครับจุดๆๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเน้นก็คือการยิงลายเลเซอร์ก็คือจะยิงเป็นลวดลายนะเป็นลายเส้นนะเวกเตอร์ นะตัวนี้ครับก็กำหนด นะครับส่วนตรง filling เนี่ยเราสามารถใส่ลายเข้าไปได้นะด้านในเช่นเป็นแบบพอแกนนอนแนวนอนนะครับมันจะเป็นเส้นเส้นขีดนะก็แล้วแต่นะครับเติมนะค่า filling เข้าไปนะครับเวกเตอร์ นะตัวนี้ก็เป็น vertical นะครับก็คือแนวตั้ง นะส่วนใหญ่อาจารย์ก็โอเคเลือกเป็นแบบ none ก่อนละกันนะประมาณนี้ นะเพราะฉะนั้น ก็ถ้าคิดว่าทุกอย่างพร้อมเราปรับทุกอย่างโอเคนะครับ รูปแบบลวดลายออกมาแล้วโอเคนักศึกษาก็กด next นะมันก็จะให้กำหนดเรื่องของ ขนาด นะอย่างนี้ก็คือเป็นขนาดเท่ากับภาพจริงเราสามารถขยายได้นะหน่วยของมันเป็น มิลลินะครับมิลลิเมตรอย่างเช่นอันนี้ก็คือประมาณเท่าไหร่ฮะ สิบ สิบเซน ถูกไหมฮะก็ร้อยร้อยมิลนะครับร้อยมิลลิเมตรก็ประมาณสิบเซนอันนี้ประมาณ ห้าจุด หก เซน นะเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าตามขนาดภาพจริงเลยก็เราก็ทำการ create ครับกด create นะเราจะได้รูปนี้ นะเพราะฉะนั้นถ้าทุกอย่างพร้อมนะรูปมาละทุกอย่างมาละ นะเราก็ทำการ วางก็คือส่วนของแผ่นไม้เนี่ยนะหรือว่าแผ่น วัสดุอะไรก็ได้ครับที่ที่เราจะยิงลายลงไปนะอย่างเช่นใน lab นี้อาจารย์ใช้ก็คือเป็น แผ่นไม้ นะวางลงไปนะก็วางลงไปที่ตำแหน่งนะเห็นว่าแกนเนี่ยนะครับ x y เนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่ตัวนี้ครับ แกน x เนี่ย ก็คือตั้งแต่เท่าไหร่ฮะศูนย์ นะครับศูนย์ไปจนถึง เก้าสิบห้า ก็ step อะครับไม่เกินนี้ฮะนี่ก็คือขวาสุดเลย ส่วนบนสุดก็คือแกน y เนี่ยวิ่งมาแนวนี้นะครับบนสุดของมันก็คืออยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ดนะเพราะนั้นเราวางแผ่นไม้ไปเนี่ยสเกลที่เราวางเนี่ยก็ควรที่จะไม่ให้เกินพื้นที่ตรงนี้ นะเพราะว่ารูปจะถูกยิงนะที่เริ่มต้นประมาณ สิบสี่นะขึ้นไปถึงประมาณ สี่สิบเจ็ด นะตรงนี้ก็เดี๋ยวเวลาเราลง LAB ก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะว่าเราจะ มีการคำนวณหรือว่าการวางตำแหน่งยังไง โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้า คิดว่าพร้อมนะทุกอย่างพร้อมนักศึกษาก็กด นะ run ได้เลยนะตอนนี้อาจารย์กดคลิก run นะสังเกตดูที่ตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้ ที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยวิ่งไปแล้วนะครับมันยิงแล้วนะฮะยิงแล้วนะครับเห็นว่าจะมีจุด cursor เนี่ย mark จุดเนี่ยวิ่งนะ วิ่งวิ่งไปตามลายนะเส้นตามเวกเตอร์เห็นไหมฮะ วิ่งไปนะถึงตรงไหนก็คือนั่นแหละนะตัวเครื่องก็คือยิงดูสัมพันธ์กันนะฮะดูระหว่างรูปนะตัวซอฟต์แวร์ที่เรา run อยู่นะตอนนี้วิ่งมาที่ตัว A แล้วครับ นะเลเซอร์ที่ดูจากตัววิดีโอนะตรงกลางเนี่ยเห็นว่าตอนนี้เลเซอร์ก็ยิงอยู่นะ นะวิ่งมานะ เวลาในการยิงนานไหมก็ไม่นานครับใช้เวลาก็น่าจะไม่น่าจะเกิน สอง นาที นะครับยิงก็เสร็จ นะเราไม่ต้องการความละเอียดมากนะครับเพราะวิ่งวิ่งแค่ลายอย่างเดียว นะ โอเคนะฮะตอนนี้ก็ดูจากแท็บตรงนี้นะครับ run ไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะเริ่ม run แล้วอันนี้มาถึงตัว I แล้วนะครับตัว I นะครับ วิ่งกลับมานะครับอันนี้ยิงขอบของตัวเองแล้วนะครับวิ่งไปแล้ว ดูจากเส้น cursor วิ่งไปตามเส้น นะ อันนี้วิ่งไปที่ตัวอะไรฮะตัว S แล้วนะครับ วิ่งไปที่ตัว S แล้ว ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเวลายิงเลเซอร์ก็คือเรื่องของกลิ่นนะมันจะมี กลิ่นก็คือกลิ่นไหม้นะเพราะว่ามันใช้ความร้อนนะครับในการยิงนะไปที่ ตัววัสดุ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเขียนว่า cursor เนี่ย วิ่งนะครับวิ่งกลับมาที่ตำแหน่งนะครับตำแหน่งจุดเริ่มต้นนะ ปุ๊บเสร็จเรียบร้อย โอเคไหมเพราะนั้นตอนนี้ ลายที่เรายิงนะครับ เอ เอส ก็เสร็จแล้ว นะ โอเคนะทีนี้ต่อไปถ้าสมมติยิงอาจารย์จะยิงอีกลายหนึ่งนะโอเคนะฮะสมมติเป็นของ ดี แท็ก นะจะเลือกโลโก้ที่เลือกที่ทำไว้นะครับ Open ออกมานะเสร็จแล้วกำหนดค่านะครับอันนี้ใช้เป็นเวกเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำการ next นะ create ขนาดเท่ากันนะฮะก็ create อาจารย์จะได้เป็นลายก็คือ ดี แท็ก แต่ปัญหาคือว่า เราจะต้องกำหนดก็คือเลื่อนนะเพราะถ้าเกิดยิงตำแหน่งเดิมเนี่ยมันจะทับทับรูปของ เอ เอส นะเมื่อกี้นี้ เอ เอส เนี่ยแกน y เนี่ยมันวิ่งถึงประมาณเท่าไหร่ฮะ สี่สิบเจ็ดนะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์จะขยับนะขึ้นไป นะไปสตาร์ทสัก สี่สิบเจ็ดหกสิบแล้วกันนะสมมตินะอาจารย์ step หกสิบ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์กำหนด step ละอาจารย์ก็คลิกตรงนี้ครับปุ่มนี้ครับ มันก็จะ move นะขึ้นมานะไปสตาร์ทที่หกสิบนะเลื่อนมาแล้วนะครับ เห็นนะวิ่งมาแล้วนะครับปึ๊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 บนะครับ ไปเรื่อยๆครับ จนถึงหกสิบ นะ ถึงหกสิบนะเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์จะ mark ตรงนี้ใหม่นะเปลี่ยนนะอาจารย์กำหนดปุ๊บ นะครับ ก็คือเซตเป็น เอ็กซ์ ศูนย์ วาย ศูนย์ นะครับตัวนี้ฮะเป็น จี เก้าสิบสอง เอ็กซ์ ศูนย์ วาย ศูนย์ เห็นว่ามันก็จะมาเริ่มตรงนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะสามารถยิงรูปนี้ต่อได้นะถ้าคิดว่าทุกอย่างโอเคแล้วก็กด run ได้เลย นะ run Program ปั๊บนะ ตัวเครื่องตอนนี้ก็มาแล้วครับ เห็นไหมฮะ cursor วิ่งมาแล้วครับตึ๊ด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 ไปเริ่มยิงตรงไหนก่อนครับที่ตัว A ก่อน โอเคไหมนะอันนี้คือวิธีการใช้ตัวซอฟต์แวร์ นะ ที่จริง เวลาเราเอาไปประยุกต์ใช้งานจริงๆเนี่ยในงานทางด้านของ Electronics เนี่ยส่วนใหญ่เราเอาไปออกแบบในเรื่องของลาย นะลายวงจรนะสามารถไปยิงลาย นะได้ นะหรือว่าจะเป็นการกัดลายต่างๆนะทำได้ แต่นี้คือเป็นการใช้งาน เบื้องต้น นะก็คือทำความรู้จักเกี่ยวกับซอฟต์แวร์กับตัวเครื่องสักนิดนึง นะเกี่ยวกับ ซี เอ็น ซี แกน X แกน Y แกน Z นะแต่อันนี้เป็นแกน Z นี่มันเป็นตัวเลเซอร์ นะยังไม่ได้เป็นดอกสว่านนะ โอเคนะฮะตอนนี้ยิงตัว C แล้วยิงที่ตัว C แล้ว นี่ใช้เวลาพอๆกันนะครับ ก็ประมาณไม่ไม่เกินสองนาที นะ ถ้าดูจากลายแล้ว ถ้าเราวาดเองทำเองนี่คงคงไม่สวยแน่นอนถูกไหมครับ ถ้าใช้เครื่องเนี่ยนะรับรองครับ เหมือนกับที่ออกแบบไว้เป๊ะเลย นะ มาที่ตัว D แล้วนะครับที่ตัว D แต่สิ่งหนึ่งที่นักศึกษาเห็นนะครับถ้าเกิดทำไปเรื่อยเนี่ยหรือว่าดูที่จากซอฟต์แวร์เห็นว่าตรงค่าของ G เนี่ยอันนี้คือแกน x แกน y นะจะมีสองแกนนะที่มีการเปลี่ยนตำแหน่งอยู่ตลอด นะไอ้พวกนี้ที่จริงก็คือเป็นตัว G code นะครับที่ใช้ในการควบคุมเกี่ยวกับพวกตัวเครื่อง ซี เอ็น ซี นะตรงไหนที่มันทำงานแล้วเห็นว่ามันทำงานเร็วมากนะครับเปลี่ยนแกน นะ ค่าพวกนี้แหละที่ส่งออกไปควบคุมในส่วนของพวกอะไรครับ stepping motor นะครับในการที่จะ move นะครับ ไปแต่ละตำแหน่ง นะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ วิ่งกลับที่ตำแหน่ง x ศูนย์ y ศูนย์ แล้วนะครับปุ๊บเสร็จเรียบร้อย นะเราก็จะได้โลโก้แล้ว นะเพราะนั้นเห็นว่าตอนนี้สองโลโก้เนี้ยเสร็จเรียบร้อย นะแต่คิดว่างานเราเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ disconnect นะตัดการเชื่อมต่อกับเครื่องได้เลย นะครับหรือว่าเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยเราอยากจะสร้างชิ้นงานเนี่ยมากกว่าหนึ่งชิ้นอะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถกำหนดค่าตรงนี้ได้ นะครับใส่ไป ตัวเลขเยอะๆได้นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาทำจริงเนี่ยก็ ทำทีละชิ้นดีกว่า นะจะได้เป็นการตรวจเช็คงานไปด้วยในตัว โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเสร็จใช้งานก็กด disconnect นะตัดการเชื่อมต่อนะเพราะฉะนั้นรูปนะที่เราได้นะมันก็คือรูปพวกนี้ครับ ที่เรายิงไปเมื่อกี้นี้ นะจากตัวเครื่อง นะเห็นว่าก็สวยงาม โอเคนะเพราะฉะนั้น ก็ถ้าเรามีโอกาสนะครับได้ ลง LAB นะครับทดลองทดสอบนะครับเมื่อไหร่ นะครับก็เดี๋ยว ค่อยมา ทดลองทำนะครับกับเครื่องจริงๆนะ รับรองว่าสนุกนะครับรับรองว่าสนุกโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นใน LAB นี้ นะครับก็คงจะ ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไป โอเคนะครับ สวัสดีครับ